ทั้งสองทีมพร้อม
พร้อมนะครับ
0-0
ชิงชนะเลิศ ไปแล้วครับ แก้มาได้ครับวันนี้มงกลับครับนี่อ้าวพี่ป้างเราว่าไงครับคุยสาวอยู่หลังเวทีครับ อ้าวเกรงใจครับ
2-0เสิร์ฟต่อ
โอเคเสิร์ฟไปแล้วตั้งมาครับ ได้ครับโอ้หลุดไปแล้วครับ
1-2เปลี่ยนเสิร์ฟ
ตั้งมาครับพี่ป้างเราเสิร์ฟไปแล้ว รับงามครับงาม เก็บรายละเอียดได้ไหมตัวเข้ามาได้ครับไปได้ ไปแล้ว ไปแล้วลังได้อย่ามองเลยอ้าวไม่ยอมครับอ้าว โอ้ย
1-3เสิร์ฟต่อ แป๊บนึงนะครับรอนักกีฬาแป๊บนึง เสิร์ฟต่อ
ตั้งมาครับไปข้าม มองกับตั้งอีกทีแก้ได้ไหมแก้ได้ครับโอ้โหแต่ว่าออกนะครับโอ้โห
1-4ยังครับ เสิร์ฟต่อ
เอาละพี่ป้างติดเน็ตนะครับรู้ว่า
5-1 เปลี่ยนเสิร์ฟ
ปลายผ่อนแล้วครับตอนนี้ เอาไงฮะ สู้ ชัยโย โอเคเสิร์ฟไปมงไป ครับมงดัก ตั้งด้วยขาครับเก็บรายละเอียดมงกลับตั้งได้ครับ ตั้งอีกทีข้ามนิดนึงมงกลับตั้งมา โอ้โห
7-1เสิร์ฟต่อ
โอเคเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟไป ตั้ง
ฟาวครับฟาวฟาวฟาว
ลูดครับ
1-8เปลี่ยนเสิร์ฟ
พี่ปังบอกพี่ลงแล้วนี้ตั้งมา อ้าว
1-10เสิร์ฟต่อ
เสิร์ฟแล้วครับ ตั้งหนึ่งบะสองครับจังหวะสามว่าไงมองไปมองกลับครับรับโอ้ยออกครับโดนขากรรมการครับเกือบพลิกคว่ำ
10-2เปลี่ยนเสิร์ฟ
มองมาครับ ตั้งมาโอ้ติดเน็ตโอ้แก้ไม่ทันนะครับ
11-2เสิร์ฟต่อ
มองไป มองไปมองกลับโอ้ยได้ครับได้ครับโอ้โห นิดเดียวครับนิดเดียว
12-2เสิร์ฟต่อ
The Okay serve. ไปแล้วครับตั้งมาแกมาแกมาเอาเตะเตะเอาไว้ทีกองเกิงคว่ำไปแล้วครับ
2-13เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้โห เร็วมากครับกองเชียร์นี่เร็วมากครับ พี่ป้างเราเสิร์ฟนะครับกะว่างานนี้ เต็มที่เสิร์ฟนะครับ เอาละครับหายแล้วเสิร์ฟเสิร์ฟมง ตั้งมา หลุดแล้วนะครับ
ฟาวครับฟาว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
2-14 set point ของ The Okay ครับ เสิร์ฟต่อครับ
เสิร์ฟมาครับ ดังหนึ่งสองเอา ฟาส
ฟาวครับ
พี่หนุ่มว่าลูกเดียวได้
3-14เสิร์ฟต่อ
พี่ป้างเราเสิร์ฟแล้วครับปั่นมาแล้วมงกลับพี่ป้างเราตั้งสองสามไปแล้วครับ เอาแล้วครับหนึ่งสองเก็บเองหรือเปล่าเก็บเองครับพี่ป้างไม่ยอมครับโอ้ย
15-3เซตแรก The Okay ชนะไปนะครับ ให้เวลาพัก2นาทีครับดื่มน้ำดื่มท่า คุยกันแก้เกมไม่ดีนะครับรู้สึกว่ารอบนี้ Sadudee จะเจอของหนักแล้วนะครับ เพราะว่ากัปตันทีม The Okay คนเดียวก็ปาไป80กิโลแล้วนะครับหนักจริงๆ นะครับคุยกันให้ดีนะครับ 0-0
โอเคฝ่ายเสิร์ฟ มาแล้วครับ ตั้งมาครับมงไปมงกลับ ออก
1-0เสิร์ฟต่อ
ครับลมแรงครับขาอ่อนครับ
1 เท่ากัน เสิร์ฟต่อ
ไม่เป็นไรหนูไปซื้อให้ค่ะน้ำอะไร ตรงนี้ใช่ไหม
2-1เปลี่ยนเสิร์ฟ
ครับ สวัสดีฝ่ายเสิร์ฟนะครับเปิดไปแล้วเปิดตั้งสวยครับเด็ดอีกทีหนึ่งไป ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เหนียวอยู่ครับตรงนี้ ว่าไงโอ้ยเกรงใจกันครับ
3-1เสิร์ฟต่อ
เสิร์ฟไปครับปั่นเอ้าเป็นไงครับอ้อ
4-1เสิร์ฟต่อ 2-4เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอเคสายเสิร์ฟตรงนี้เสิร์ฟมาแล้วครับ
ลงนะครับ3-4เสิร์ฟต่อ
ครับ มีแซวด้วยครับอาย โอ้
ลง4เท่ากันเสิร์ฟต่อ
โอ้สาวมาแล้วขาอ่อน
รู้สึกว่าหนุ่มๆทีม The Okay จะมีหนุ่มๆทีมอื่นสนใจอยู่นะครับ <laughs> ระวังหลังด้วยเด้อ4เท่ากันครับเสิร์ฟต่อ
นะครับมองครับมองครับ โอ้แก้ไม่ทันนะ
5-4เปลี่ยนเสิร์ฟ
สวัสดีเสิร์ฟต่อนะฮะ ไปแล้วมงครับ ปล่อยครับมงเอาโอ้ย อ๋อ
6-4เสิร์ฟต่อ ฟาวแล้วนะครับ โอเคอนุโลมให้นะครับครั้งต่อไปมีนะครับ
เสิร์ฟมาครับตั้งไป ไปครับสามลูกผ่านเอาโอ้ย
6-5เสิร์ฟต่อ
เปิดนะครับโอ้ยลูกปัน โอ้ยกลับโอ้
6เท่ากันเปลี่ยนเสิร์ฟ
เก็บเลยครับ
7-6เสิร์ฟต่อ
โอเคเสิร์ฟมาตั้งอีกทีเก็บรายละเอียดหรือเปล่าสวย แหมจะบอกว่าสวยครับ
8-6เสิร์ฟต่อ
500กับ300อยู่วันนี้แหละครับ เอาไปแล้วครับมองครับ มองครับใหญ่เสียศักดิ์ศรีครับเอ้ย
7-8เปลี่ยนเสิร์ฟ
ครับที่ป้าของเราครับเอาละครับ <coughs> ตั้งสมาธินะโมเอาละ นี่เอาละลูกสูตรลูกสูตร โอ้คนโยนงงเลยครับไปแล้วครับไปแล้วตั้ง1 2 3อ้อ
8เท่ากันเสิร์ฟต่อ
สูสีครับสูสีครับ ไปแล้วครับ โมงครับ โมงครับ
นะครับฟาวล์นะครับ8-9เสิร์ฟต่ออีกหนึ่งลูกครับ
แล้วหนูเอาน้ำไอ้นี่ไหมพี่ น้ำชาเย็นมันมีน้ำชาเย็นมันหมดแล้ว
เสิร์ฟไปครับ
น้ำโอเลี้ยงมันมีนิดเดียว
ตั้งครับ
ก็เลยเอาชาเย็นมาให้หวานเกินไหม
เตะ หนึ่ง
บอกเขาบอกให้รอให้มันละลายก่อนนะ
สอง สามตามข้ามครับมองกลับโอ้โห เยี่ยมเยี่ยมครับ
9 เท่ากันเปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาน้ำใส่
99ครับเลขดีครับงวดนี้ออกแน่นอนครับ
ใช่เอาตั้งไว้ให้มันละลายก่อนเห็นเขาบอกว่ามันหวานเกินถ้าพี่ปริยา
แต้มพี่ไม่ใช่หวย
มันได้กินคนหนึ่งแหละเจ้ามือไม่งั้นคนซื้อหรอก
ชอบหวานมั้ง
เอาละครับ
บอกให้
ไปแล้ว
ตั้งไว้ก่อน
มองไปมองกลับตั้งได้ไหมแก้ได้ไหมไม่ทันแล้วฮะโอ้โหกรรมการวิ่ง นะฮะ
10-9เสิร์ฟต่อ
รอดตายบุดบิดนะครับ
พูดแล้วครับฟาวแล้วครับ10
ดูเลยครับ
เท่ากันเสิร์ฟต่อ
มาแล้วครับ มาแล้วครับตั้งมาให้เสียฟอร์มครับออกครับ มาวันนี้ต้องมาให้คุ้มนะครับ
10-11เปลี่ยนเสิร์ฟ
พี่ป้างเสิร์ฟไปลูกเดียวครับลงโอ้โหหาช่องว่างเจอครับ
10-12เสิร์ฟต่อ
ไปแล้วครับ มงกับหนึ่งสอง สาม มงโอ้โห ฝันครับฝัน
10-13เสิร์ฟต่อ
ลงไปครับหนึ่ง สองครับ ไปอีกได้ครับได้ครับไปครับไป มา มองกลับ
14-10เปลี่ยนเสิร์ฟ game point ดีโอเคครับ
เอาละครับ ดีโอเค เอาละครับตั้งกลับมามองกลับมองกลับมองกลับเอาเร็วหมายไหน เข้า
15-10 ดีโอเคเป็นแชมป์
นะครับ
ในตะกร้อการกุศลในครั้งนี้นะครับทั้งสองทีมจับไม้จับมือกันนะครับ
เอาทุเรศไปที่หนึ่ง
ขอบคุณ
ที่สามในตัวใหญ่ครับ
โฆษกเราระวังนะโฆษก
โอเคครับ
ครับดีโอเคได้รับรางวัลที่1ไปนะครับแชมป์ของเรา
โอเคครับ สุดยอดเลยครับวันนี้